ยังครับยังยังไม่แข็งพอนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงเจาะสะดืออีก จุดริชาร์จน้ำ นะครับ การเติมน้ำใต้ดินนะครับ เป็นระบบเครือข่ายธนาคารน้ำนะครับ แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ เกษตรผสมผสานไร่นาผสมผสม หรือเขาเรียกกันว่าโคกหนองนาโมเดลนะครับ โอ้โห ตักมันมากๆเลย เพื่อจะช่วยในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายในการซื้อดินมาถมที่นะครับ เราจะขุดบ่อนะครับ เราก็จะได้ทั้งบ่อได้ทั้งโคกนะฮะ ทอยดินขึ้นไปครับ สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็จะพาพี่ๆมาชมนะครับ การขุดบ่อน้ำ นะครับ ทอยดินขึ้นไปทำเป็นโคกนะครับ เพื่อจะช่วยในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายในการซื้อดินมาถมที่นะครับ เราจะขุดบ่อนะครับ เราก็จะได้ทั้งบ่อได้ทั้งโคกนะฮะ ทอยดินขึ้นไปทำเป็นโคกนะครับ นี่นะครับ เราขุดเป็นชั้นเป็นเบิมนะครับ เป็นตะพักตะพักลงไปนะครับ โดยการใช้ปีกปุ้งกีในการ สโลปตกแต่งให้สวยงาม ขุดใส่รถบรรทุกนะครับ Isuzu Deca ตัวนี้นะครับ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ เนี่ยนะน้องบิ๊กนะฮะ เป็นคน ขับ นะควบคุมการโดย บิ๊กนะครับ เนี่ยน้องบิ๊กนะครับ แล้วก็คนขับเนี่ยก็จะเป็นพี่คมนะครับ นี่นะครับ แคท สามร้อยยี่สิบ นะครับ สามสองศูนย์ จี ซี นะครับ Next Generation ใหม่นะครับ จากค่ายแคทนะครับ เป็นรถขุดที่มีขนาด อ่า ยี่สิบเอ็ด ตันนะครับ เครื่อง อ่า แคทเทอร์เบล่านะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงม้า เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ระบบ อ่า พัดลม คล้ายๆพัดลม อ่า แอร์นะครับ จะไม่มีพัดลมในตัวเครื่องนะครับ แล้วก็พิเศษก็คือการ ใช้ระบบ control โดยการใช้ระบบไฟฟ้านะครับ ควบคุม คล้ายๆจอยสติ๊กนะครับ คล้ายๆจอยเกมเรานะครับ มีสายเข้ามาจะไม่มี อ่า ระบบไฮดรอลิกนะฮะ ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่นะฮะ ของค่ายแคทเลยนะครับ ก็ตัวนี้เจ้าก็ผลิตจาก อ่า ค่ายจีนเนาะ ประเทศจีนนะครับ ตัวนี้ ก็มาดูกันยาวๆนะครับว่า ประสิทธิภาพของการผลิตที่จีนเนี่ยจะ ดีแค่ไหนนะครับ กับ แคท สามสองศูนย์ ขุดทำเป็นโคกหนองนาโมเดลนะครับ พื้นที่อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ไร่นะครับ เราจะขุดดินทอยดินทำเป็นโคกนะครับ โซนนี้นะครับ จะไม่เอาดินไปที่ไหนนะครับ เราจะขุดดินถมที่ที่เดิมนะครับ ที่ในบริเวณเจ้าของที่เนี่ยนะครับ ก็ปรับภูมิพื้นที่ใหม่นะครับ ให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ เกษตรผสมผสานไร่นาสวนผสม หรือเขาเรียกกันว่าโคกหนองนาโมเดลนะครับ เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเราจะขุดในส่วนของดินชั้นที่สองออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะลงมาเจาะเป็นสะดือน้ำนะครับ ธนาคารน้ำใต้ดินอีกรอบหนึ่งนะครับ หรือเขาเรียกกันว่าจุดริชาร์จน้ำนะครับ การเติมน้ำใต้ดินนะครับ เป็นระบบเครือข่ายธนาคารน้ำนะครับอ่ะเดี๋ยวพามาชมในส่วนของที่ข้างล่างนะครับ เนี่ยเลยเนื้อผ้าของเรานะครับ เนื้อผ้าของงานเราประมาณนี้นะครับ ใช้วิธีการ slope ปีกปุ้งกีนะครับ ถือว่าสวยงามกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำอีกชั้นหนึ่งตรงนี้นะครับ ให้เป็นที่พักอาศัยของปลาตัวเล็กๆนะครับ นี่เลยเนี่ยแคทเนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของการขุดดินแข็งๆนะครับ เมื่อเจอดินแข็งๆเนี่ยเสียงปั๊มเนี่ยจะสู้นะครับ เครื่องเนี่ยจะไม่ยอมถอยเลยนะครับ ข้อดีของรถขุดของค่ายแคทนะครับอ่ะวันนี้ก็น่าจะได้ประมาณสองร้อยกว่าเที่ยวกันแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเราก็จะเลิกงานกันนะครับนี่เลยครับ ดูเนื้อผ้าของงานนะครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ มีเบิร์มอยู่ที่ประมาณสามเมตรนะครับ เอามาดูกันนะครับว่าการทำงานของแคทรุ่นนี้จะสมบุกสมบันแค่ไหน ชม body นะฮะ ตูดใหญ่มากนะฮะ เวทนะฮะ เคาน์เตอร์เวทนะครับเอาหลังมุงกีมีถลอกนะฮะ ไปเจอหินที่สุพรรณโอ้ย ตักเต็มเต็มอุ้มเงี้ยนะฮะ น่าจะเกือบเกือบสองคิวได้นะฮะ แล้วก็มีปีกในการช่วยอุ้มดินด้วยนะฮะ ข้อดีของปีกนะฮะ เราขุดเนี่ย เราตกแต่งตรงนี้เรียบร้อยเลยนะครับ แต่ข้อเสียคือรถจะแบกน้ำหนักเยอะเกินไปนะฮะ ก็จะทำให้รถเนี่ยเรามีค่าสึกหรอเยอะขึ้นนะครับ แหมชอบตูดเหลือเกินนะฮะ นี่ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยเขาชอบผู้หญิงที่ตูดใหญ่นะฮะ แคทค่ายนี้ก็นิยม อ่าเป็นเป็นรถขุดที่ตูดใหญ่เนาะนะครับใครที่ชอบรถตูดใหญ่ๆสาวตูดใหญ่เนี่ยก็สามารถที่จะ เอาเป็นรถแคทนี่แหละฮะเป็นโมเดล <laughs> แหมสุดยอดจริงๆนะฮะ ขำๆนะครับผม โอ้โห ตักมันมากๆเลย ยังครับยังยังไม่แข็งพอนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงเจาะสะดืออีก ดินดานทั่วไปนะครับตรงนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาถ่ายนะครับว่า ดินในส่วนของตรงนี้นะครับ ตอนแคทเจองานหนักๆเนี่ยจะเป็นเช่นไรนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาถ่ายให้รับชม การขุดธนาคารน้ำนะครับสะดือน้ำ ตรงนี้จะเป็นหินดินตำหมากนะครับดินออกสีขาวๆนะฮะ ก็ถือว่าเป็นชั้นดินอุ้มน้ำที่แรกๆเลย โอเคครับวันนี้ก็ขอตัวแล้วนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับให้ทีมงาน ปรีชาเจริญทรัพย์ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตหน้างานให้พี่ๆได้รับชมในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวแล้วนะครับผมสวัสดีครับ